สวัสดีครับผม วันนี้มาพ้อกับจารย์ต้อยเนาะสบายใจไทบ้านพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนะครับผม ซื้อข้าวไผ่งามเนาะข้าวหนักพี่น้องข้าวพายงาม ผมหว่านไว้ช่วง วันที่ยี่สิบ ยี่สิบพฤษภา นับมิถุนายี่สิบมิถุนาในหนึ่งเดือนกรกฎาได้สองเดือน สองเดือนก็อีกสิบกว่ามื้อหน่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่ง ความงามกันแล้วก็ อ่ามันจะมีหญ้าอยู่พี่น้อง อ่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวแพทย์แบบพี่น้องเบิ่งรถ ก็จะเริ่ม ได้ฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะจารย์ต้อยบ่ค่อยสบายตัวพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้กำจัดวัชพืชเนาะ หน้าเริ่มมีน้ำแล้วพี่น้อง ฝนตกเริ่มมีน้ำแล้ว ก็ต้องกำจัดวัชพืชแล้วข้าวพายงามพี่น้องก็ เป็นข้าวหนักเนาะน่าจะเป็นหนักสุดแล้วล่ะพี่น้อง หนักสุดในตระกูลข้าวบ้านเฮาแล้วล่ะเนาะเพราะเกี่ยวหลังหลังปีใหม่ นะครับผม วัชพืชพวกนี้ก็ น่าจะอันนี้อยู่กำจัดง่ายอยู่หรอกครับ บ่บ่ค่อยยากปานใด นะครับมันสโนหินก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับแต่จะมีแต่เส้งพี่น้องจะมีแต่พวกเส้งแล้วก็พวก อ่าหญ้าไส้นะพวกนี้ก็กำจัดง่ายอยู่พี่น้อง แปลงนี่สิบกว่าไร่พี่น้องสิบกว่าไร่ก็ลองเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องว่า น้ำท่วมมันจะเสียหายบ่เนาะทุกปีเพิ่นลงเขา อ่า ข้าวตระกูลประมาณข้าวเหลืองอ่ะพี่น้องข้าวเกี่ยวเดือนต้นเดือนธันวาอย่างพวกเนี้ย ปลายพฤศจิกาเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแต่ปีนี้ผมลงให้หนักขึ้นเนาะ ข้าวเพิ่นเสียหายมาสองปีแล้ว นะครับปีนี้ผมก็เลยลงพายงามเอาให้หนักสุดไปเลยแล้วก็ อ่าพายงามนี่เขาจะเขาจะเอ่อ ขึ้นน้ำพี่น้องถ้าแม่นน้ำมาน้ำหยังเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เหยียด ได้ยืดขึ้นตามน้ำได้เนาะ โอกาสเสียหายมันก็จะน้อยกว่าพวกข้าวที่ว่าข้าวกลาง นะครับเพราะว่าข้าวกลางมันก็จะมี limit ของมัน ขึ้นมาจากเพียงข้อเพียงหยังเนี่ยมันก็ มันก็จะตายเนาะ ไอ้ข้าวพายงามเนี่ยเขาน่าจะเหยียดได้ถึง สี่เมตรนะพี่น้องประมาณสี่เมตรน่าจะได้ลำต้นเขาเขาจะสามารถดันขึ้นได้ประมาณสี่เมตรน่าจะได้อยู่ หน้าแปลงหน้าแปลงนี่ก็อยู่ในเกณฑ์สามเมตรกว่านะถ้าเขาถ่วมเนี่ยประมาณสามเมตรกว่า ครับผม ข้างกลางข้างกลางก็ถ่วมหัวแล้วเขา ข้าจะไข่ได้ยังอยู่ ก็เลยบ่ได้กำจัดวัชพืชแต่ก็บ่มีปัญหานะเป็นข้าวหนักพี่น้อง เป็นข้าวหนักครับเฮ็ดง่ายอยู่ ไปจะย่างเบิ่งจังหน่อย ถือถือว่าความงามใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แค่ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกะเดี๋ยวผมกำจัดวัชพืชแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกครั้งหนึงนะครับ ว่าจันต้อยดี สีกำจัดวัชพืชลงบ่นะครับ ผมอ๋อทางนก ทางนกหน่อยมาอันนี้เสยเลย ครับกำจัดวัชพืช โอ้แต่บ้านเป็นนี่แหละ ยังยังยังบ่ท่านยังบ่ท่านว่างไข่กำจัดวัชพืชได้อยู่ นะครับผม มื้อนี้มื้อนี้ผมพา เพื่อนๆนะครับ พี่น้องมาเบิ่งไอ้ ข้าวพายงามเนาะพี่น้องเนาะที่ที่ผมเอาวานไว้นะครับ ผม เดี๋ยวเออ ผมกำจัดวัชพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ยผมจะมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ผม แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงน้ำท่วมเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้ำท่วมได้จะมาพามาเบิ่งน้ำว่าเขาจะสู่น้ำในหน่อยได้หลายขนาดใด สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเขานะครับชมข้าวพายงาม นะครับก่อนกำจัดวัชพืชนะครับ ผม ผมก็จะขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวกำจัดวัชพืชแล้วผมจะ มาถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ผม เพราะพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ สบายใจไทบ้านนะครับหรือว่าจานต้อยนะครับ ถ้าเขามากก็กดแชร์กดไลค์นะครับ ผมกดติดตามนะครับ ผมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ผม อาจารย์ต้อยถ้ามีวิดีโออย่างที่ว่าดีๆก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมสายทำมาหากินเนี่ยพี่น้องสายทำมาหากินนี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ลาแค่นี้ก่อนพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดวัชพืชแล้วเดี๋ยวเอามาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ อ๋อ ตัวยังต่ำมัน อยู่ตรงไหนมัน